สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภาพร พงษ์ไวมาจากโรงเรียนสตรียะลา จะมาสัมภาษณ์ดีเจสาวเมืองลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เมกะเฮิรตซ์จังหวัดยะลา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะชื่อนางสาวนิภาวรรณจันทระนะคะหรือว่าดีเจสาวเมืองลุงค่ะ แล้วก็
พี่คิดยังไงถึงมาทำอาชีพนี้คะ
ก็เพราะว่าเป็นอาชีพที่แบบว่าอ่าชอบอะค่ะชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็ได้มามีคนแนะนำมาให้มาสมัครที่นี่ก็เลยมาเป็นดีเจที่นี่เป็นงานที่ชอบมากเลย
แล้วทำไมถึงไม่เลือกอาชีพอื่น
เพราะอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพอิสระแล้วก็เป็นงานที่เราชอบแล้วก็มีความสุขในการทำงานนะคะก็เลยเลือกที่จะประกอบอาชีพนี้
อาชีพนี้ทำมานานยังคะ
ประมาณเกือบเกือบปีแล้วค่ะ อืม แล้วก็
พี่มีความประสบความสำเร็จในการจัดรายการได้อย่างไรคะ
ก็เริ่มต้นจากการแบบว่าตอนแรกมาก็ยังไม่มีใครเป็นที่รู้จักใช่ไหมคะแล้วพออยู่ๆเราจัดรายการไปเรื่อยๆก็จะมีคนฟังเยอะประกอบกับว่าคลื่นนี้มีคนฟังเยอะอยู่แล้วเขาก็เลยฟังบ่อยแล้วก็แนะนำผลงานเพลงกันมาเยอะก็ทำให้มีแฟนเพลงเยอะ และอีกอย่างเราก็พูดเป็นกันเองทั้งหน้าไมค์แล้วก็หลังไมค์ค่ะก็เลยมีแฟนเพลงเยอะ
ทำอาชีพนี้รายได้ต่อเดือนดีไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับการหาสปอตด้วยแต่ว่าพี่ประจำอยู่ที่สถานีด้วยก็ได้ค่าจัดรายการแล้วก็ค่าประจำที่สถานีด้วยค่ะถ้าเกิดว่าเราหาสปอตได้เยอะรายได้เราก็เยอะต่อเดือนถ้าเกิดหาสปอตได้น้อยก็ได้น้อย
เป็น ทำอาชีพนี้แล้วมีวันหยุดพักไหมคะ
ก็หยุดวันอาทิตย์ค่ะจัดรายการจันทร์ถึงเสาร์วันละสองชั่วโมงสิบโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงแล้วก็สิบสี่นาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา
มีปัญหาในการทำงานนี้ไหมคะ
ก็แรกๆก็มีบ้างอะค่ะก็ประมาณว่าตอนเข้ามาจัดใหม่ๆใช่ไหมคะก็ยังไม่ค่อยจะ ถนัดเพราะไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อนเพิ่งมาจัดที่นี่แล้วก็อีกอย่างไม่ได้เรียนมาทางนี้ เพิ่งมาฝึกที่นี่ทั้งหมดเลยก็ตอนแรกก็มีปัญหาบ้างเกี่ยวกับการจัดรายการแต่พอช่วงหลังมันก็ดีขึ้นนะคะ
อ๋อ ก็วันนี้ก็สัมภาษณ์แค่นี้ค่ะ ขอบคุณพี่มากค่ะ
ค่ะ
ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จบการสัมภาษณ์แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ กดยังกดยัง กดยัง